กระทรวงแรงงาน หน่วยงานหลักในการดูแลและพัฒนาศักยภาพแรงงานของประเทศ พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนากำลังแรงงาน ให้เป็นแรงงานที่มีศักยภาพสูง มีงานทำ และมีหลักประกันทางสังคมที่ดี ภารกิจของเราคือการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ คุ้มครองแรงงาน พัฒนาฝีมือแรงงาน สร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน ทั้งแรงงานในระบบและนอกระบบกว่า 40 ล้านคน แรงงานต่างด้าวกว่า 4 ล้านคน รวมไปจนถึงผู้ประกอบการ ข้าราชการกระทรวงแรงงานจึงมีโอกาสได้ทำงานที่มีความสำคัญในระดับประเทศ เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการปรับตัวให้ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ การรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงาน และการสร้างสมดุลระหว่างความต้องการของทุกภาคส่วน หนึ่งในสายงานหลักที่สำคัญของเรา คือนักวิชาการแรงงาน ผู้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์แรงงาน การวางแผนและกำหนดนโยบาย การให้คำแนะนำและช่วยเหลือประชาชน รวมถึงการติดตามและประเมินผล โดยปฏิบัติหน้าที่ ณ ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สำหรับผู้ที่มุ่งมั่นและตั้งใจอาชีพข้าราชการ กระทรวงแรงงานมีแผนความก้าวหน้าสายอาชีพที่ชัดเจน ครอบคลุมทุกสายงาน และสามารถเลื่อนสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ผ่านการพัฒนาตนเอง การเข้ารับการฝึกอบรม และการสั่งสมประสบการณ์ คุณจะสามารถเติบโตจากสายงานวิชาการไปสู่ระดับบริหาร และมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของแรงงานไทย นอกจากนี้ ข้าราชการกระทรวงแรงงาน ยังสามารถดำรงตำแหน่งอัครราชทูตที่ปรึกษา และที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน ซึ่งปฏิบัติงาน ณ สำนักงานในต่างประเทศกว่า 12 ประเทศ กระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงานที่ทันสมัย และอุปกรณ์ที่ครบครัน เพื่อสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ของเราสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณมีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับแนวคิด MOL Trust ของเรา นั่นคือ มีความสามารถในการทำงานเป็นทีม มีความพร้อมในการปฏิรูปองค์กร และพัฒนาตนเองสู่กระทรวงแรงงานยุคใหม่ มีความเป็นหนึ่งเดียว ขับเคลื่อนการทำงานในทิศทางเดียวกัน มีความรู้ ความสง่างามทางบุคลิกภาพที่ดี และความเป็นมืออาชีพในการทำงาน มีรอยยิ้มและจิตบริการที่ดี มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เราขอเชิญคุณมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์อนาคตของแรงงานไทยไปกับเรา โอกาสในการเป็นข้าราชการกระทรวงแรงงานกำลังรอคุณอยู่ ติดตามข่าวสารการเปิดรับสมัคร และข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ และช่องทางโซเชียลมีเดียของกระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานพร้อมต้อนรับผู้ที่มีใจรัก และต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อแรงงานไทยทุกคน